ด่วนรัฐแจ้งข่าว เตือนชายไทยทั่วประเทศ ประจำวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เตือนไว้ ภัยผู้ชายซุกซน ระวังมิจฉาชีพออนไลน์ ที่มาในรูปแบบสาวสวยเซ็กซี่ หลอกให้โชว์ แล้วแบล็กเมล ข่มขู่เรียกเงิน โดยวิธีการหลอกล่อของสาวสวยเซ็กซี่ให้ผู้ชายหลงกล มีดังนี้ หนึ่ง ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่มาแอดเป็นเพื่อนใน Facebook สอง ใช้ภาพโปรไฟล์ดูดีสวยเซ็กซี่ สาม ใน Facebook แชร์แต่ที่เที่ยว ที่กิน หรือข่าวต่างๆแนว Facebook อวตาร สี่ ทักแชทมาคุยด้วยแล้วเริ่มสนทนาสานสัมพันธ์เชิงชู้สาว ห้า ชวนให้ส่งภาพลับ ของลับ ชวนให้โชว์การทำกิจกรรมทางเพศ เมื่อเหยื่อหลงกล ก็จะนำคลิปหรือภาพมาแบล็กเมลเรียกเงิน ข่มขู่ว่าหากไม่จ่ายจะส่งคลิปและภาพให้ภรรยา หรือลูก หรือเจ้านาย หรือลูกน้อง หรือเพื่อนเป็นต้น เหยื่อที่โดนก็จะถูกเรียกเงินขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาท เพื่อแลกกับการไม่ให้ถูกแบล็กเมล สำหรับกลุ่มเสี่ยงที่จะโดนมิจฉาชีพลักษณะแบบนี้ คือ กลุ่มชายที่ดูคล้าย family man มีเงิน มีหน้าที่การงานดี มีหน้ามีตาในสังคม เพราะฉะนั้นไม่เชื่อไม่โชว์ไม่โอน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ